อ้าวซ้ายไม่ออกไม่ได้นะครับ
อ่า
เดี๋ยวจะโดนเข่าอีกอ่ะซ้ายไม่โดน ขวาแล้วแทงอ่า ต้องต่อเนื่องอ่าต้องมียาชุดครับแทงแล้วถอยหลังนี่ไม่มีประโยชน์ครับ ต้องดันไปต้องดันไปใครใครที่เชียร์เพชรอามีนเพชรเทพไทยก็ต้องออกแล้วครับตีนซ้าย
อ่า
ไม่ออกไม่ได้ครับขยันหน่อยขยันหน่อยคุณพิเชษ
อ้าว ฟอร์มหลังเพชรอามีนก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับน็อกคู่ต่อสู้มาเช่นกันครับฉะนั้นดวลกันครับ
อ่า
ใครน็อกใครใครน็อกใครใครดีใครอยู่ซ้ายมาขวาคืน
เออ นี่
มวยไทยพันธมิตร มวยพลิกวันจันทร์เอาใส่กันครับคู่แรกวันนี้ แม่ เริ่มต้นขึ้นมาก็มันเลยครับ
อ่ะมันต้องเปิดครับถึงจะสนุกนะครับ แม่ เตะยกสูงสูง คุณพิเชษช่วยดูหางคิ้วน้ำเงินหน่อยมีอะไรหรือเปล่าอ่าไม่ทราบว่าโดนโค้งไหนเข้าไปครับ
อ้าว พี่หมอคณิตได้ทำงานแล้วครับ เริ่มตั้งแต่คู่แรกแล้วครับวันนี้ ได้เลือดแล้วเอา เพชรอามีนเสียบ ดันถีบขวาไว้ ขยับมาครับแม่รูปร่างทรงผมก็คล้ายๆกันด้วยสิเอาขวางดันหน้าแทงไว้แทงแทงแทงไม่ได้ครับแม่ กรรมการคุกไก่แยกก่อน
แม่จังหวะลูกดันแทงของเพชรอามินครับโหแทงสกรูถอยหลัง
อ่ะ
มีแทงเดินหน้าอีกต่างหากเขาเรียกว่าสองช็อตเลยครับโอ้ซ้ายที ดูครับจังหวะแทงซ้ายทีขวาทีโอ้ยนี่ครับจังหวะตั้งศอก
โอ้ย
ของทีมงานเทพไทย
อย่าหยุดยั้งอย่างนี้เขาเรียกว่าอย่าหยุดยั้งครับ ทำให้เห็นชัดๆเอาชัดแบบไม่ต้องหมุนเสาภาษาปากใต้คุณเมื่อกี้รู้ความหมายไหมชัดแบบไม่หมุนเสา
อ่ะมาชัดแบบไม่ต้องหมุนเสานะครับลุยเลย อันนี้ให้แบบเต็มๆนะครับตรงกลางเนี่ยนะครับมาซ้ายมันเจ็บอยู่แล้วขวาก็ปวดเอาดูดันแทงเข้าไปเอาตรงกลางนี่แน่นอนกว่า เพชรอามิน เน้นกันไปเข่าตรงกลางนะครับอัดซ้ายคืนเทพไทย
อ้าวอ้าว
เสียบเฮ
โอ้
ย้
ยอ้าวครับภาษามวยนอกเป็นของนายในเป็นของพี่มา
อ่า
ซ้ายอย่าประหยัดเข่าก็อย่าหยุดเอออย่าทีเดียวถอยหลังไม่ได้เพชรอามีนเดินต้องเดินดันมาคุณเพชร
เทพไทย อัดฉีดมาแล้วครับหนึ่งแสนบาทเอา ศอกพยายามจะเงื้อครับไล่แขนมา อย่าเพิ่งท้อครับรางวัล ใหญ่รออยู่ครับวันนี้
อ่า
เอากวางโอ้โห
อ่ะอ่าโอ้ยเบิ้ลเข้าไปครับขวา
กระเตะ เตะไม่ยั้งเลยครับ
มวย อ่ามวยไทยนี่ต้องเปิดเกมเดินเกียร์ถอยหน้าไปหน้านะครับถอยหลังนี่มันมีเสน่ห์ครับอ่าถ้าเตะมันต้องเตะให้ร่อนครับ ทีเดียวนี่ไม่ได้ครับร่างกายยังแข็งแรงอยู่โอ้โหโดนศอกแล้ว อ่า
เคยแต่น็อกเขาครับ เล่นเกมสั้นพอเล่นเกมยาวๆตอนนี้เทพไทยออกอาการบ่อรัดหมดแรงซะแล้วครับ
โอ
คุณเก่ง้ ส่งสัญญาณข้างล่างครับบอกว่าต่อยอย่างเดียวครับ
ย
ไม่ถูกหวยแต่ท่านหล่นลงไปนี่แม่ยิ่งกว่าถูกหวยนะครับปั้งไม่โดนครับเงื้อมาซ้าย เกมยาวๆครับ เพชรอามีนล็อกไว้โอ้โหล็อกเข้าข้อเลยครับ
อ่ะล็อกแน่นๆนะครับไม่ประมาทครับ
อ่ะ
คนที่เป็นต่อภาษาโอ้ยเด็กคนนี้ สิบหกนี่น่ากลัวเหลือเกินครับสรีระโครงสร้าง
นะ
แม่
จากพัทลุง
ถ้าเติมกล้ามเนื้อเข้าไปหน่อยคุณเมื่อกี้น่าจะเป็นยอดมวยครับอนาคต
อ่าเท่านี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ค่ายต่อย้ำสวนนะครับ
อืม
ยอดมวยเต็มค่ายนะครับบอกท่านผู้ชม แชมเปี้ยนอ้อมน้อยหลายเส้นเลยทีเดียวที่ค่ายนี้ อ่ะกรรมการอรุชารามันทองอู่ครับ ชูให้นักชกฝ่ายแดงไอ้น้ำเงินนะครับขออภัยเพชรอามีนเกียรติหมู่ห้าเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ
น้ำเงินครับ